สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาดู how to มา เอ็น ซี ณรงค์ชัยฟาร์มยังไงนะคะ โดยทางที่เราจะพามานี่คือทางด่วนนะคะ เส้นทางที่จะมานะคะก็คือเส้นมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะคะ กรุงเทพอู่ตะเภานะคะ มาทางออกแรกนะคะ ก็จะเห็นทางออกหาดนาจอมเทียนนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตามป้ายมาเลยค่ะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอเลย เจอทางด่านเก็บเงินห้วยใหญ่นะคะ ตรงนี้คือด่านเก็บเงินห้วยใหญ่นะคะ พอเราติดๆจ่ายเงินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆ ขับออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอทางออกแรกค่ะ ทางออกที่หนึ่งเลยนะ เลยด่านออกมาแล้วทางออกแรกเลยซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะชะลอรถนะคะ ชะลอรถเสร็จแล้วให้เห็นป้ายทางออกนะคะ แล้วก็เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยออกมานะคะ เบี่ยงซ้ายออกมาก็จะเจอทางออกแล้วก็จะมีป้ายสีแดงๆบอกว่าตลาดชากแง้วนะคะ เหลียวไปทางซ้ายมือของเราก็จะเห็นฟาร์ม คอกวัวต่างๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่งตรงนี้คือหลังฟาร์มนะคะ ทีนี้เราจะพามาข้างหน้าฟาร์มนะ ข้างหน้าฟาร์มนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ เลยคอกวัวมานิดนึงก็จะเจอทาง ซ้ายมือจะเจอซอยเล็กๆ นี่เขาเรียกทางลัดนะคะ ทางลัดมาฟาร์มเรานะคะ ค่อยๆเลี้ยวซ้ายเข้ามานะ ซ้ายผ่านตลอดนะคะ เจอลูกระนาดนิดหน่อย ชะลอนิดหน่อยนะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงมาตามทางเรื่อยๆเลยนะคะนี่สามแยกตรงนี้เราเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเลี้ยวซ้ายมาแล้วเราก็จะเจออะไรคะ รั้วสีขาวๆ ขยับขยับมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอค่ะ ป้าย เอ็น ซี ณรงค์ชัยฟาร์ม และคิดดี แอนนิมอล นะคะ แล้วก็ขับเข้ามาเลย แล้วก็จะเจอป้ายสีเขียวๆ เอ็น ซี ณรงค์ชัยฟาร์ม แอนด์ ร้านเนื้อพัทยาบีฟนะคะ เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาช็อป มาชิม มากินเนื้อ
ชม
มาเที่ยวชมฟาร์มได้อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมนะคะ มาลองชิมเนื้อสเต็กของเราได้นะคะ และถ้าเข้ามาที่นี่นะคะ ก็จะได้ feel ฟาร์ม ได้มีกิจกรรมทำเล็กๆน้อยๆ เลี้ยงน้องวัว เล่นน้องวัวนะคะ แล้วก็จะได้ชิมสเต็กและน้ำดื่มอร่อยๆนะคะ และ location ร้านพัทยาบีฟของเรานะคะ ตอนนี้มี สอง ที่นะคะ ก็คือที่แรกที่ฟาร์มเรานะคะ เอ็น ซี ณรงค์ชัยฟาร์ม และอีกที่หนึ่งคือตลาดจีนชากแง้วนะคะ ตลาดจีนชากแง้วนี่จะเปิดทุกวันเสาร์นะคะ ตามตลาดนะคะ หรือท่านใดที่แบบหาไม่เจอแล้ว ดูคลิปแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดีก็สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยนะคะ ง่ายๆมาก พิมพ์คำว่าพัทยาบีฟก็จะเจอเลยค่ะ หรือถ้าอยากจะเจอที่ฟาร์มก็พิมพ์คำว่า เอ็น ซี ณรงค์ชัยฟาร์มก็เจอเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตาม How to มา เอ็น ซี ณรงค์ชัยฟาร์มยังไงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ